เริ่มใหม่นะครับ หน้าขาวๆกดเติมหนึ่งนี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้ตรงนี้เอาไว้แอปนี้เอาไว้สำหรับในการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับ ทีนี้นักเรียนก็สามารถเขียนได้เลยคำสั่งแรกที่เราจะเรียนวันนี้นะ ก็คือคำสั่งแสดงผลหน้าจอบน เครื่องคอมเรานี่แหละ แสดง ข้อความคำสั่ง ที่เราจะพิมพ์จะต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด คำสั่งแรกนะครับ print ถ้าใครพิมพ์แล้วออกภาษาไทยแบบนี้ก็รีบแก้ไขนะครับ เวลาเราพิมพ์เราก็ดูนะ print คำสั่งแรกนะ พิมพ์ได้เลยนะครับ คำสั่งนี้เอาไว้สำหรับในการพิมพ์ข้อความ แสดงผลหน้าจอทางเดสก์ท็อป แสดงหน้าจอแสดงข้อความนี่แหละ เราสามารถ เอาแสดงข้อความแสดงทุกอย่างเขาเรียกว่าเป็นการแสดง output print วงเล็บ วงเล็บเปิด วงเล็บจะอยู่ตรงเลข9แถวบนนะ วงเล็บเปิด แล้วก็ ตัว ตรงงองูมันจะมีตัว อันนี้อยู่ ไม่ใช่จุดนะครับเขาเรียกว่า single quote นะ single quote ถ้าเรากด shift สมมติคุณลบออกกด shift ค้างไว้มันก็จะเป็น double quote แบบนี้ ใช้ได้ทั้งสองอันในที่นี้ครูจะไม่กด shift นะครับ ใช้ตัว double quote แล้วตัว single quote นะครับอยู่ตรงงองูกดไปได้เลย ทีนี้เราก็พิมพ์ข้อความได้เลยอย่างเช่นครูจะพิมพ์ hello แล้วก็ปิดด้วย single quote อันเดียว แล้วก็ตามด้วย วงเล็บปิด เพียงเท่านี้ เดี๋ยวซูมให้ดู วงเล็บอยู่เลข9แถวบน กับเลข0เราพิมพ์แค่นี้นะบรรทัดเดียว อันนี้เป็นคำสั่งเอาไว้สำหรับในการแสดงผลทางจอภาพ ซึ่งในที่นี้เราจะแสดงข้อความเฉยๆแสดงข้อความ มีใครพิมพ์เสร็จแล้วมีไหมครับ ถ้าพิมพ์เสร็จแล้วตัวหนังสือจะต้องเป็นสีแบบนี้เท่านั้นนะ สีแบบนี้แหละถ้าใครเป็นสีแบบนี้แสดงว่าพิมพ์คำสั่งถูกต้อง ถ้าใครเป็นสีอย่างอื่นแสดงว่าพิมพ์ผิด พิมพ์ผิดแบบไหนพิมพ์ผิด ใช่ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น ถ้าใครพิมพ์ผิดนะครับเอาเช็คดูว่าใช้พิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่อันดับแรกอันดับที่สอง ตัวอักษรถูกต้องไหม ตัว R ตัว I ตัว N ตัว T คำสั่งนี้ ถ้าพิมพ์ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์มันก็จะเป็นสีนี้เลยแบบนี้เป๊ะๆ ตรง single quote นี้ใครไม่เห็น อยู่ตรงงองูนะครับ มันจะใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับเอาเดี๋ยวครูจะพิมพ์ให้ดูอีกแบบหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่า double quote นะครับ double quote หรือตัวฟันหนูเนี่ย อันนี้ พิมพ์ได้ลองดูก็ได้นะครับได้ทั้งสองแบบ ได้ทั้งสองแบบนะครับ แต่ว่า ถ้าจะพิมพ์ตัวนี้นะครับตัว double quote เนี่ยต้องกด shift ค้างไว้ก่อนรู้จักปุ่ม shift ไหม ปุ่มที่อยู่ใต้งองูนั่นแหละใต้งองูอันยาวๆใหญ่ๆนะ กดค้างไปก่อนมันจะเป็น single quote แบบนี้ ให้ดูข้อแตกต่างว่า เราจะใช้ single quote ตัวบน single quote ตัวล่างเป็น double quote ถ้าใครพิมพ์แล้วเป็นสีเขียวแสดงว่าถูกต้อง ก็พิมพ์เอา ทีนี้ อันไหนใครพิมพ์แล้วมันเป็นสีแบบนี้แสดงว่าพิมพ์ผิดเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างแบบพิมพ์ผิดแล้วกัน ถ้าใครพิมพ์แบบเป็นแบบบรรทัดที่3แสดงว่าผิดนะครับ มาต่อทีนี้ ตัวนี้ครูจะลบทิ้งเพราะว่ามันผิดนะครับมันผิดพลาดถ้ามันผิดพลาด เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นทีนี้เรา save ก่อนครับ save วิธีการ save เห็นปุ่มสี นี่ไหมครับตัวที่3 1 2 3กด save เลยกดปึ๊บหนึ่งครั้ง ทีนี้ให้นักเรียนเลื่อนตรงนี้นะครับ scroll bar ครูจะให้ save ไว้ที่เดสก์ท็อปเอาจะได้หาง่ายๆหน่อย เดสก์ท็อปอยู่ตรงเนี้ยอ่านคำว่าเดสก์ท็อปนะครับ เดสก์ท็อปเห็นไหมครับ เรียนก่อน เดสก์ท็อปเรียบร้อยยังครับ คลิกเดสก์ท็อปก่อนคลิกตรงเดสก์ท็อป เนี่ยตัวนี้นะ คลิกเดสก์ท็อปเลยนะครับ ทีนี้เราก็พิมพ์ ชื่อพิมพ์อะไรก็ได้ลงไปเลยในที่นี้ครูจะใช้ชื่อว่า work นะครับ work แล้วก็ตามด้วยเลขประจำตัวนักเรียนเองนั่นแหละ เสร็จยัง ถ้าเราพิมพ์ work ตามด้วยเลขประจำตัวนักเรียนเราก็กด save ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ save ของเราก็เรียบร้อยเห็นไหมครับตรงนี้เลยมันเปลี่ยน ทีนี้ตัวนี้ครูจะสาธิตให้ดูว่า มัน run ได้หรือไม่ได้ทีนี้ปุ่มเขียว เป็นปุ่ม run เรากดหนึ่งครั้งถ้ามันขึ้น error แบบนี้แสดงว่ามันข้อผิดพลาดเห็นไหมครับ ครูบอก เนี่ยบรรทัดที่3ที่ครูบอกว่ามันผิดนะ ตัวนี้ครูก็จะลบทิ้ง run ใหม่ได้นะครับเนี่ยมันขึ้นแบบนี้ไหม ถ้าข้างล่างขึ้นแบบนี้แสดงว่าเรา โปรแกรมเราถูกต้อง กด save กด save คือปุ่มนี้ ปุ่มที่3เนี่ยถ้ามันเป็นสีมันจะออกสีม่วงๆกดปุ่ม save เลย เอาข้อความเดิมนี่แหละ เอาคำสั่งเดิมนี่แหละมาเขียน แต่เขียนแบบไหน ให้แสดงข้อความตามนี้ แสดงข้อความชื่อนักเรียนนามสกุลตรงบนนี่เราก็แก้ใหม่ซะ แก้ใหม่เป็นอะไรครับ ก็เป็นชื่อเรา Hello เราก็แก้เป็นชื่อเรา ชื่ออย่าง เราก็เขียนเป็นชื่อเรานั่นแหละ บรรทัดที่2เลขประจำตัวเราก็ใส่ลงไปเลยเลขประจำตัว บรรทัดที่3อีเมลทำไงเราก็พิมพ์คำสั่งเพิ่มเข้าไปนะครับ ถ้าใครไม่อยากพิมพ์ทำไงคัดลอกเอา คลิกขวาแล้วก็คัดลอกเห็นไหม copy คลิกขวา copy อันนี้คือเป็นการพิมพ์คำสั่งให้มันแสดงข้อความตามนี้นะ มีอีเมล ก็พิมพ์ต่อเลย บรรทัดที่3เป็นอีเมลนักเรียนจำอีเมลตัวเองได้ไหม อีเมลก็ pp ตามด้วยเลขประจำตัวนั่นแหละ pp ก็เลขประจำตัวอะไร แอดพานพร้าว จุด ac จุด th เนี่ยคืออีเมล บรรทัดที่ ต่อไปเราก็พิมพ์แบบนี้ลงไปเรื่อยๆเปลี่ยน ทุกอย่างเหมือนกันยกเว้นตรงข้างในสีเขียวเนี่ยที่ไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง ทำให้เสร็จ อีเมลนักเรียนก็เอาอีเมลที่นักเรียนได้ปัจจุบันนี่แหละก็ pp ตามด้วยเลขประจำตัวนี่ ต่อไปก็วันเกิดอายุเพศ ใส่ลงไป พิมพ์ไม่เสร็จ พิมพ์เสร็จยัง อาจี้นั่งดูโทรศัพท์เสร็จยัง บัตรผู้ปล่อยไปก็อยากไปน้ำโมได้บัตร นี่แหละเขาบอกเวลาให้ทำไม่ทำแต่เวลาอยากส่งงาน ตาดีตาเหลือก วิธีคัดลอกคำสั่งที่มันเหมือนกันนะครับคัดลอกคำสั่งทำไงก็แดกแบบนี้ แล้วก็คลิกขวาเลือก Copy เห็นไหม Copy แล้วก็ Enter แล้วก็วางวิธีวางก็คลิกขวาเลือก Paste มันก็จะวางออกมาแล้วก็พิมพ์ต่อ ลบข้อความข้างในออกพิมพ์ต่อได้เลย วันเกิดเท่าไหร่ แล้วก็พิมพ์ลงไป ทำให้เสร็จทำเสร็จแล้วทำการบันทึกนะครับแล้วก็รันเสร็จแล้วมันขึ้นตัวดำแบบนี้ครบทุกอันมีตั้งแต่ชื่อนามสกุลเลขประจำตัวเพศไล่ลงไปนี่แหละ ถ้าครบแสดงว่าเราทำเสร็จแล้วก็ส่งได้เลย ไปที่ Google Classroom วิธีส่งงาน แล้วก็เข้า ม.2/3 งานที่2ตัวนี้เขาส่งมาแล้วนะ กูจะสมมติยกเลิกการส่งไปก่อนนะ ทีนี้เราก็ไปที่เพิ่มหรือสร้างนะ เพิ่มหรือสร้างแล้วก็เลือกไฟล์ เลือกไฟล์เราก็ไปเรียกดู เราก็ไปดูอยู่ที่ Desktop นะครับไปที่ Desktop Desktop ที่ครูบอกว่าให้เซฟไว้ที่ Desktop เนี่ยจะได้หาง่ายๆ ไปที่ Desktop แล้วก็เลือกหาไฟล์ของเราเลย เลือกถ้าเจอแล้วเจอไฟล์ที่เราเซฟไปแล้วเราก็กด Open มันก็จะไหลเรื่อยๆๆๆแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำการส่งได้เลย ปกติจะมีอันเดียวอันนี้ครูเอาของคนอื่นมาใส่ ที่เหลือเราก็กดส่งได้เลยนะ อันนี้ครูจะลบทิ้งไปก่อนกดส่งแล้วก็ยืนยันการส่ง เป็นอันเสร็จสิ้นการส่งงาน